สวนสัตว์ขอนแก่นภูมิใจนำเสนอ โครงการสัตว์ป่าคืนดวงตาให้น้อง
ผู้พิการทางสายตา จัดเป็นกลุ่มผู้พิการกลุ่มหนึ่งที่มีความบกพร่องทางสายตา ตั้งแต่ระดับตาบอดสนิท หรือตาบอดบางส่วน อาศัยการรับรู้เรื่องต่างๆทางเสียง รูปร่าง รูปทรง พื้นผิว และขนาดวัตถุโดยการใช้นิ้วสัมผัส ดังนั้นสื่อและเทคโนโลยีที่ส่งเสริมการเรียนรู้ที่เหมาะสม มักนิยมใช้สื่อที่มีลักษณะนูน และมีพื้นผิวสัมผัสที่สูงขึ้นมาจากแนวระนาบ เช่นรูปปั้นนูนสูง
สวนสัตว์ขอนแก่นสังกัดองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์
มีภารกิจหลักในเรื่องการให้การศึกษา ความรู้ด้านสัตว์ป่าและธรรมชาติ ได้เล็งเห็นความสำคัญของการขยายโอกาส และความเท่าเทียมทางการศึกษาของผู้สนใจในทุกระดับ รวมทั้งผู้บกพร่องทางสายตา จึงได้มีความคิดริเริ่มเพื่อสร้างความหลากหลายของการให้บริการองค์ความรู้ สวนสัตว์ขอนแก่นมีความคิดริเริ่มนำงานศิลปะมาเป็นสื่อกลางในการสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้แก่ผู้บกพร่องทางสายตา จึงได้เกิดโครงการสัตว์ป่าคืนดวงตาให้น้อง เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ป่าผ่านสื่อรูปปั้นนูนสูง ควบคู่กับอักษรเบรลล์ การประกวดรูปปั้นนูนสูงนั้นไม่ใช่เพียงแค่การแข่งขันเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งต่อความรู้ด้านสัตว์ป่า ผ่านสื่อการเรียนรู้รูปปั้นนูนสูง และนำผลงานในแต่ละปีไปจัดในส่วนจัดแสดงต่างๆ ควบคู่กับอักษรเบรลล์ นักเรียนผู้มีความบกพร่องทางการมองเห็น จะเรียนรู้โดยการสัมผัสกายภาพของรูปปั้นนูนสูง โดยจะรับรู้สรีระของสัตว์ป่าในแต่ละประเภท และสามารถอ่านข้อมูลอักษรเบรลล์ควบคู่ไปด้วย ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น เป็นช่วงที่ประเทศไทยเผชิญกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้โครงการไม่สามารถดำเนินกิจกรรมต่อเนื่องได้
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวนสัตว์ขอนแก่นได้ดำเนินการจัดทำสื่อรูปปั้นนูนสูงขึ้น เพื่อเป็นการต่อยอดโครงการสัตว์ป่าคืนดวงตาให้น้อง ปีที่ สี่ จาก สาม ปีที่ผ่านมา ที่ได้รับความสนใจจากสถาบันการศึกษา ในภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือให้ความสนใจเข้าร่วมแข่งขันจำนวนมาก โครงการสัตว์ป่าคืนดวงตาให้น้องปีที่สี่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินโครงการจากหน่วยงานภายนอก เก้า หน่วยงาน ความภาคภูมิใจในโครงการ ได้รับรางวัลนวัตกรรมยอดเยี่ยมในงาน เค เอ็ม แอนด์ ไอ เอ็ม สองพันยี่สิบ ณ สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ได้รับทุนอุดหนุนการวิจัยโครงการพัฒนางานประจำสู่งานวิจัย Routine to Research อาร์ ทู อาร์ ภายใต้ชื่อ การประเมินความสามารถในการรับรู้และความพึงพอใจของการใช้สื่อรูปปั้นนูนสูงของผู้บกพร่องทางสายตาของสวนสัตว์ขอนแก่น จากสำนักอนุรักษ์และวิจัยองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลชมเชยผลงานนวัตกรรมเรื่องสร้างโลกกว้างเพื่อความเท่าเทียม ด้านการเรียนรู้ในงาน เค เอ็ม แอนด์ เอ็ม สองพันยี่สิบสาม ณ โรงแรมรอยัลริเวอร์กรุงเทพมหานคร ชิ้นงานรูปปั้นสัตว์ป่าชนิดนูนสูง ได้จดลิขสิทธิ์เป็นทรัพย์สินทางปัญญาขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย จำนวน ยี่สิบเอ็ด ชนิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โครงการสัตว์ป่าคืนดวงตาให้น้อง ปีที่ ห้า กิจกรรมประกวดปั้นรูปสัตว์ป่านูนสูงภายใต้โครงการ สัตว์ป่าคืนดวงตาให้น้อง ปีที่ ห้า จำนวน ห้า ชนิดประกอบด้วย ลีเมอร์หางแหวน ตัวกินมดยักษ์ เต่าซุนคาตา จิงโจ้แดง และเลียงผา โครงการสัตว์ป่าคืนดวงตาให้น้องปีที่ ห้า สวนสัตว์ขอนแก่น ขอเชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของกลุ่มผู้มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ในการส่งต่อองค์ความรู้ด้านสัตว์ป่าผ่านสื่อการเรียนรู้รูปปั้นสัตว์ป่าชนิดนูนสูง และป้ายความรู้อักษรเบรล เพื่อให้ได้รับความรู้เรื่องสรีระของสัตว์ป่า รวมถึงเป็นการสร้างโลกกว้างให้กับกลุ่มผู้มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ให้ได้รับความรู้เท่าเทียมกับกลุ่มคนปกติ
ช้างเพศผู้มีงาเรียกว่า ช้างพลาย
โอเคครับเดี๋ยวอยากจะสอบถามความรู้สึกของท่านผู้อำนวยการครับว่าโครงการที่เราทำวันนี้กับกิจกรรมที่เราทำวันนี้ครับมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ ขอบคุณครับสำหรับกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ทางสวนสัตว์เขาสวนสัตว์เขาสวนกวางสวนสัตว์ขอนแก่นนะครับสวัสดี อ่า ก็เป็นโครงการที่ดีแล้วก็มีประโยชน์สำหรับผู้พิการด้านสายตานะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือคนตาบอดสามารถรับรู้ด้วยผ่านอักษรเบรลแล้วก็รับรู้ได้โดยการสัมผัสภาพนูนสูงนะครับ
ครับ
แล้วก็แล้วก็มีเทคโนโลยีก็คือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ ถ้าเราอยากรู้เรื่องอะไรนะครับ อย่าง ในครั้งที่สี่นี้นะครับ มีสัตว์อยู่ห้าชนิดนะครับ ที่น้องๆได้ไปสัมผัสนะครับ ซึ่ง ทั้งห้าชนิดนี้เขาสามารถรับรู้ได้ว่าทั้งห้าชนิดนี้มีลักษณะรูปร่างเป็นอย่างไรนะครับ มันไม่ใช่เหมาะสำหรับกลุ่มคนตาบอดเท่านั้นนะครับ ก็กลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่ตาบอดหรือผู้สูงวัยที่ตาบอดก็สามารถรับรู้ได้นะครับ ซึ่งจะทำให้ คนตาบอดเข้าถึงเข้าถึงสวนสัตว์จริงๆ ถึงแม้ว่าไม่ได้ไป สัมผัสตัวจริงๆนะครับไม่มองเห็นตัวจริงๆแต่เขาสัมผัสโดยการใช้ประสาททางผ่านปลายนิ้วนะครับที่จะสัมผัสรูปร่างต่างๆนะครับอันนี้ทำให้ น้องๆนะครับสามารถอธิบายได้นะครับว่าสัตว์แต่ละชนิดนะ มีรูปลักษณะอย่างไรครับเป็นโครงการที่ดีนะครับน่าจะดำเนินการต่อไปในสัตว์ประเภทอื่นๆนะครับชนิดอื่นๆครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ